เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Bitonger อีกแล้วนะฮะ ใน Devil May Cry 4 นะฮะ วันนี้เราอยู่ใน mission ที่ 17 แล้วนะ Artigo for string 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 อะไรวะ Artigo for string regain อะไรวะ possession of Yamato โอเค ลาก่อนนะ ไอ้เจ้าเหล็กใน แปลว่า part นี้เราอาจจะได้เจอเจ้า Agnus สินะ ได้เลย Agnus อยากจะบวกแกให้แกสิ้นลม เอ้ยสิ้นลม สิ้นลมกันไปข้างหนึ่งมานานแล้ว โอเค เราจะต้องไปเอายามาโตะมาคืนให้เนโรอย่างที่ผมพูดไว้ท้าย part ที่แล้ว แน่นอน มาก่อนไปเรามา up skill กันก่อน เราจะมาดูอันนี้ลูซิเฟอร์ทำอะไรได้ Pin up throw multiple swords and position them in the air in front of you อ๋อ ได้เอามา เอาซะหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าไม่อัพอะไร ส่วน item ก็ ยามีอยู่2นะ ยานี้มีอยู่ เอาไงดี เราไม่พอจะซื้อ Blue Orb เพิ่มด้วย ตอนนี้ Blue Orb เรามีอยู่3/4ชิ้น ถ้าได้อีกชิ้นหนึ่งเราได้พลังเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะ เราซื้ออันนี้ไปหน่อยก็ได้ โอเค ซื้อไปอันหนึ่ง โอเค เรามา ไปกันเลยฮะ มาเจ้า Agnus พร้อมกัน โอ้ ตรงนี้ก็มีนี่นะ นี่เรากลับอยู่ตรงนี้อีกครั้ง นี่เอาเลย สวัสดีแวบตรงนี้น่าจะมี นี่ไง จำได้ เฮ้ย มี โอ้โห กุหลาบคาบปากเลยนะ เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ใหม่ ท่านผู้ชมดูหน้าป่าเนโร เอ้ย ป่าเนโร ป่าดันเต้ของเราดีนะ โอ้โห คาบ กุหลาบด้วยเมื่อยไหมเนี่ย มาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้จะได้ไม่ต้องคาบ นี่อะไรแดงๆ ไป เราต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไป follow me แวบ นี่ถึงพอดี เรากลับมาตรงที่ท่าเรืออีกครั้งแล้วนะฮะท่านผู้ชม โอเค เราไปกันต่อได้เลย มา หวังว่าคงจะไม่โดนอะไรดักอีกนะ ทางมันสะดวกแปลกๆนะผมเลยไม่ไว้ใจ นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลยเนี่ย เจออีกาเหรอ ถ้าอีกาก็สบายสบายอีกา ทำไมรู้สึกมันอึดขึ้นหรือเปล่า เอาไปกินก่อนก็ได้ นี่ เดี๋ยวลืมเปลี่ยนสไตล์มาเป็นซอสก่อน นี่เรามีกิลกาเมส รู้แล้วเราลองอาวุธใหม่ นี่มา ระเบิดซะ นี่ ทำอะไรได้อ๋อ ทำอะไรได้วะ มา อ๋อมันเหมือนกับเป็นอาวุธที่ทำให้ศัตรูรวนพอใช้ได้ เสียจังหวะอะไรแบบนี้ ตุ้ม ตุ้มแล้วมันจะระเบิดเองไหนวะไม่เห็นระเบิดเลย ระเบิดสิ นี่อ๋อใช้ได้ใช้ได้ เป็นอาวุธสายโทร นี่มาใครเข้ามาใกล้โดนหมดอะ นี่ นี่นี่นี่ นี่เรียบร้อยโอ้ยมี ได้โอ้ยไฮโลตบเลยเหรอ เรามาลองอาวุธใหม่กัน มา นี่ผมสั่งให้มันระเบิดได้มาแต่ไม่เอาดีกว่าไอ้พวกนี้น่าจะใช้กิวกะโอ้ยไม่เอาโอ้ย ลืมโมมัวแต่โมโอ้โห ได้ อุ้ยเปลี่ยนอาวุธเลยเหรอ ไม่เอาเตรียมพร้อมใช่ไหมได้ เตรียมพร้อมใช่ไหมมา ไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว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 โอ้ย ชาร์จไม่ทันนะ เอาไงเอาโหเดี๋ยว step รวนแป๊บหนึ่ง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  Rider Kick นี่โอ้ยโอ้โห Rider Kick นี่ไปหนึ่งไปหนึ่งละไปหนึ่งละ โอเค มาเอาไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงโถ มาเสียจังหวะเสียจังหวะ แล้วก็ยิงยิงบาซูก้า เราต้องเข้าด้านหลัง เข้าด้านหลังไม่ได้ก็ยิงให้เสียจังหวะก่อน แล้วก็ Rider Kick ยิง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 นี่นี่นี่ต่อยด้านหลัง นี่โอ้ยทำไมมันยิง ไม่แม่นเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น นี่ นี่โอ้โหโล่แกงโล่แกงโล่แกงใช่ไหม Rider Kick Rider ซอ Rider Punch โอเคโอ้ ผมว่านับวันผมยิ่งสู้มันนานขึ้นมันเก่งขึ้นหรือว่าผมกากลงวะไม่เน่าไม่เข้าใจเลย โอเคไปเก็บ แดงๆก่อนคริสตัล โอเคเราต้องเข้าไปในเมืองละ ชเวบ มาเอาเรียบร้อย ไป วิ่งงามๆเข้าไปในเมืองแวบ มีอะไรรอเราอยู่ เป็นเขตชุมชนนะตรงนี้ เขตชุมชนเขตชุมชน มีอะไรไหม ไม่มีนะ โอเคผมแค่กลัวมันจะมีอะไรอยู่แค่นั้นเองแหละ ไต่หลังคาได้ไหมผมรู้สึกว่าโดดสูงดี ไหนโอ้โดนอีกแล้วเนี่ย อะไรวะปกติตรงนี้ไม่น่าจะโดนนี่นะ อย่าบอกนะว่ามีผี โอ้โหไม่ใช่ผีก็ดีแล้ว โอ้ยมีผีจริงๆด้วย เดี๋ยว มา โอ้ยเดี๋ยว ผมขอใช้ความพลิ้วที่มี ฮึบ เดี๋ยวผี หมัดไอรอนแมนหมัดไอรอนแมนใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ เก็บเกต เป็นไงโอ้ทีเดียวผ้าคลุมสะบัด โอ้เยี่ยม รักเลยทำไมไม่ได้ อันนี้มาตั้งนานโอ้ยโดนยิง โดนยิงโอ้ยโอ้โห มาโอ้ยโอ้โหยิงผิดอันยิงผิดอัน ไหน หมัดไอรอนแมน มา มีอีก มา เอาดาบบ้างดีกว่า โอ้ยไม่ใช่ดาบโอ้โหใช้ผิดอันผิดอัน ผิดอันหน่อยก็ไม่ได้นี่เอานี้ก็ได้ นี่ ระเบิดระเบิดระเบิดไปซะนี่ มา ระเบิดเศษเศษแบบนี้เศษเศษ นี่ระเบิดไปซะ นี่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 ระเบิดระเบิดระเบิดสิ ระเบิดสิ มันต้องเป็นกด A ทีเดียวนะน่าจะระเบิด กด A โดยไม่ทำอะไรอะ ลอง นี่เรียบร้อยแล้วก็กด A ไหนวะ ไหนวะอะไรวะงงใช้ยังไงก็ยังงงอยู่ดี มา อันนี้ดีกว่านี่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 กิลกาเมสกิลกาเมสนี่เรียบร้อย โอ้ไปเก็บด้านบนก่อนดีกว่า โอเคโอเค โอเคเรียบร้อย ไม่มีอะไรนะ โอเค ไปต่อไปต่อ คราวที่แล้วที่ผมหลงทางเนี่ยผมจำได้เลยมาถึงนี่เลยแล้วก็ไปต่อไม่ได้แต่ part นี้มันไม่มีอะไรมากั้นแล้วนี่นะหายไปไหนวะ ใครเอาออกให้เรา โอ้คราวนี้เราต้องมาลุยในเมืองเลยฮะ คราวที่แล้วที่เราเป็นเนโรเราลุยมาด้านบน แปลว่าต้องมี ความจังไรเกิดขึ้นกับเราแถวๆนี้นั่นไง ว่าแล้วไม่มีผิด มา เอาไง ทำไมมันเงียบๆเอ้ยผมเห็นโอ้ว่าผมเห็นบูออฟแวบๆนี่ใช่ไหม มา ขี้เกียจอะ เอาไปกิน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 นี่นี่นี่เรียบร้อย นี่ไง เดี๋ยวเก็บของก่อน นี่ไง แบบนี้เล่นอะไรถึงจะดีวะ นี่เอาดาบแล้วกัน ของ ยิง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  ของพื้นฐานน่าจะดีสุดนะ อุ้ยมีนี้ด้วย มา จะแถมของดีให้มันเลย อุ้ยอันนี้น่าจะดีแล้วเพราะว่าพวกเยอะพวกเยอะ นี่นี่นี่ นี่ โอ้ยโอ้ย ลืมไปว่าใช้การซิกเนอร์อยู่ โอ้ยโอ้ยโดนจนได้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 โอ้ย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  นี่ นี่นี่ นี่ มาไอ้นี่มันรอบตัวดี ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน โอ้ยฮอตวิวฮอตวิวฮอตวิวมาแล้วฮอตวิวมาแล้ว โอ้ยเกือบไปนี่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 นะนี่นะสบาย สบายดีไหมน้อง มา ป๋าจัดให้นี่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  เรียบร้อย เอาไปอีกตัว เดี๋ยวไปกระจายมันให้ทั่วก่อน มาแพร่เมล็ดพันธุ์นี่นี่ ไปชุดหนึ่งก่อนนี่นี่นี่ อ๋อ นี่โอ้เบาเบาเบา เบา นี่ นี่นี่นี่ปั่นเรียบร้อยนี่หลบ นี่ไง นี่นี่เป็นทริคทริคนี่ทริค อะไรมาอีกโอ้โหหมาไฟอุ้ยอุ้ยอู้หูย อะไรกันวะเนี่ย ขอรวดเร็วแล้วเนี่ย เอาไง เอาไง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วไปแล้วไปแล้วเก็บของ เอาไง เอาไงหนูมาหลบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ มาแล้วนี่ฮึบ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 หลบ ฮึบนี่ นี่ ฮึบ มา นี่อ่ะโอ้ยโอ้โหโอ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว มา เอาไงมาซอสซอสมา โอ้โอ้เกือบไป เอาไง โอ้เรียบร้อย นี่แหละผมเห็นปูออฟอยู่ตรงที่นั้นแหละ ข้างบน โอเค เก็บของก่อน ตั้งแต่มีแพนโดร่าเราก็ลืม ปืนคู่เราไปเลยนะฮะ นี่ไง ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยว เอา เดี๋ยวทริคเหรอ ไม่ใช่อีก อะไรวะ เอาแล้ว ขึ้นยังไงวะ เดี๋ยวใจเย็นๆหรือว่าต้องใช้แพนโดล่าขึ้นอีกแล้ว รู้สึกว่าแพนโดล่าบ่อยนะเนี่ย อ่ะแพนโดล่า อะไรวะ กระโดดที่ไม่ได้ แพนโดล่า นี่ กระโดดอีกที่ อะไรวะ เดี๋ยวเอาไงวะ ไป ไปสิ อะไรวะเดี๋ยวถ้าไม่ได้นี่คือไม่เอาแล้วเนี่ย เฮ้ย ลองอีกทีหนึ่ง ผมเห็นมันเหมือนจะได้อ่ะ โถเอ้ยโถเอ้ย ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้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  เย้ได้มาอีกหนึ่งหลอดขอบคุณครับ อุ่นใจไปอีกหนึ่ง ฟันได้ไหมฟันได้ด้วย ฟันได้ไหมฟันไม่ได้ฟันได้ด้วยเก้าอี้ก็ฟันได้ โอ้โหมันจะของฟันได้ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนท่านผู้ชมเสียเวลานิดนึงนะ ทนกับผมหน่อย เพื่อที่จะได้ไม่ตายโชว์อีก โอเค แวบนะไปรวดเร็วเลย พุ่งเลยพุ่งเลยนี่ ไปทางไหนต่อวะ <coughs> ทางนี้ไง ไปแล้วไปแล้วทางนี้ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้มันปิดทางข้างหน้าเดี๋ยวจะทิ่มตายอยู่แล้ว โอเค มา อะไรอีก ไม่ไหวโดนดักอีกใช่ไหม นี่ไงโอ้พลังเต็มเปี่ยม อ๋อตรงนี้มันที่เนโรสู้กับนั้นนี่ สู้กับไอ้พวก อะไรวะนึกไม่ออก หุ่นไลกาหุ่นไลกาตอนแรกที่เป็นบทเริ่มต้นของการเปิดตำนานดาบเด็กแว้น อุ้ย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 อัปเกรดโอ้โห เดี๋ยวนี้อัปเกรดอัปเกรดใช่ไหม อัปเกรดใช่ไหมเดี๋ยวตามต้องรีบตามไปซ้ำตามไปซ้ำตามไปซ้ำแล้วก็ตามไปซ้ำ อุ้ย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  เดี๋ยว เฮ้ยมันสู้กันเองด้วยโอเคปล่อยมันสู้กันเองไป ผมก็ขอเก็บของก่อนแล้วกัน เฮ้ยทำไมมันเกิดสามัคคีกันขึ้นมาแล้ววะ นั่นไง ดีมาก นี่เลยนี่เลยขอบคุณ ฟันกูด้วยทำไม เอ้ยเจ้าจะมาอาดาวโอ้ย นี่เดี๋ยวโอ้โหสองตัวมากิลกาเมสพร้อมสำหรับพวกนายแล้ว กดปุ่มผิดด้วย นี่ มากิลกาเมสพร้อมสำหรับพวกนายทุกคน นี่ Rider Kick ด้านหลังอุ้ยใจเย็น หลบหลบหลบแล้วก็สอยด้านหลังอีก สอยอีกแล้วก็สอย โอ้ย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  มา โอ้ยนี่เดี๋ยวผมเสียจังหวะ เดี๋ยวเสียจังหวะใช่ไหมมา ตูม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 นี่ ไปแล้วหนึ่งสบายสิแบบนี้ฮึบฮึบนี่ นี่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  เอาอะไรอีกเอาใหม่ก็ได้ โอ้ลืมเปลี่ยนสไตล์ขอโทษอุ้ยโอ้โหปล่อยมันสู้กันเองสู้ไปสู้ไป เลื่อนเลื่อน นี่ไงสองตัว นี่ไงอีกตัวเดี๋ยวทำไมเราไปยิงไว้ไหนวะ โอ้โหย เราจะยิงไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ไว้ไหน นี่ นี่ โอ้ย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  เดี๋ยวมันติดไปอันนึงขอบคุณมาก นี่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 มา ปึ้ง อุ้ย มา มาล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้วก็ซ้ำซ้ำ ซ้ำ นี่ล่วงแล้วทำไมโอ้โหเดี๋ยวมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว โอ้ย สงสัยต้องซ้ำ ซ้ำอีกแล้ว โอ้ยลบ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  อะไรวะ โอ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุดออกด้านนอก มา นี่ซ้ำอย่างนี้ ซ้ำอย่างนี้ด้วยเรียบร้อยโอ้โหคันจมูกเลย มันก็ไม่น่าจะเหนื่อยใจขนาดนี้นี่นะโอเค <coughs> โอเค กระแอบหนึ่งทีแล้วก็ไปกันต่อ ไปทางไหนวะ อ๋อไปทางนี้ไปทางนี้ โอเคแล้วหน้าตัวต้องมี Agnus อยู่ดูเช็คพลังก่อนโอ้โห แบบนี้จะไปสู้มันได้เหรอวะ มีอยู่ 12,000 เอ้ย 17,000 17,000 เฮ้ย 17,000 ซื้อ Golden Orb นี่เผื่อตายขอบคุณครับ มาอะไรต่อนี่ Agnus จริงด้วย ดูอะไรอ่ะ
It was my
นี่เป็นความผิดของฉันเอง ที่ทำให้แกมาได้ไกลถึงขนาดนี้ ที่ดูถูกแท็กติกของแกโอ้มีไฟลง โดนเรียกออกมาแล้วก็โดนฆ่าไปให้หมด พวกปีศาจน่ะ logic ก็แค่นั้นแหละ มันคือสัจธรรมยังไงล่ะ นี่มันคือ การเอากลับ การจ่ายกลับการเอากลับอะไรมนุษย์ งั้นเหรอ พวกมันช่างโง่เง่า และเห็นแก่ตัว มันจะต้องไปทัวร์นรก ซะหน่อย แล้วก็ทำให้ พระเจ้าถือกำเนิดขึ้น ความจริงนี่แหละ อะไรวะ จะโดนฉันพิพากษาเอง อะไรเนี่ยงง พร่ำอะไร จัดเมนต์น่ะใช้กับฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันอยู่ที่นี่แล้ว มาเพื่อ อะไรวะมันร้องเป็นโอเปร่าเลยเว้ยโอ้โห ยามาโตะยามาโตะอะไร นี่แหละคือสิ่งที่แกจะได้เห็น และนี่ คือเส้นทาง ที่ฉันรอคอย โอ้อะไรเนี่ยยังโอเปร่า
You fumbled proposition of my quest.
แกยังไม่ได้ตอบคำถามของฉันเลยนะ ยิงหนึ่งที
Though I encourage
เราโดนชักชวนให้มาที่นี่
to battle a being of such
ด้ วยประสงค์แห่งการต่อสู้
as you
และแก
is a sweet fortune.
ก็เหมือนกันมันคือโชคชะตาที่ สุดยอดเลยว่าไหมมา เรียกพวกได้เรียกพวกได้เรียกพวกได้นี่มา อุ้ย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  ไม่มันเป็น นี่ไงเป็นตัวที่เป็นปัญหาอยู่พอสมควรเลย เพราะมันเรียกพวกได้โอ้ย มา อาวุธแต่ละอาวุธมันก็เลือกไม่ใช้สำหรับบอสแต่ละตัวอยู่แล้วจะไปแคร์อะไร ตัวนี้ก็แค่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปให้มากเท่าที่ใส่ได้แล้วก็ระเบิดมันทิ้งซะ ไหนอะไรสั่นๆอะไรสั่นๆ เอาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้ โว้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 มันดูดพลัง อ๋อมันดูดพลังมันดูดพลังมันดูดพลังได้ได้พลังเยอะๆใช่ไหมป๋าจัดให้เติมไปหนึ่งหลอด อ่ะ เอากิลกาเมสไป มันจะเรียกอะไรออกมาไม่กลัว ไม่กลัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปล่อยหมา มันปล่อยหมามายิงใส่เรา มา เตะด้วยกิลกาเมสอย่างเดียวเลยเนี่ย สอยสอย มันไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้นี่มาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยกันไม่ได้ด้วยกันไม่ได้ด้วย อุ้ยอุ้ยตัวปลา ปลาเส้นทาโร่ ท่านี้ทำอะไรได้อยากรู้ มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วต้องขัดขวางมันขัดขวางมันขัดขวางมันนั่นแหละ นี่แหละ เดี๋ยวเปลี่ยนทริคหนีอุ้ยหนีไม่ทัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้เวลากิลกาเมสกิลกาเมสกิลกาเมสสิ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดฉากแพนโดราฮาร์ดนี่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 เรียบร้อย ลงไปนั่งเก้าอี้ซะมึง เอากลับคืนร่างเดินยังไงได้ยังไง มันต่างออกไปนี่นะ ระหว่างเราน่ะ
Humanity. Is that
แกล้มเลิกความเป็นมนุษย์มันก็ง่ายแค่นี้เอง แต่แกก็ไม่ใช่มนุษย์นะ
You assume humans are weak.
อะไรเนี่ย แกละทิ้งความอ่อนแอของมนุษย์ ไป
Yeah, their bodies lack the physical ability of a demon.
ถึงร่างกายจะกลายเป็นปีศาจก็ตาม
But humans possess something that demons don't.
แต่ว่า มนุษย์ก็มีความแข็งแกร่งที่ปีศาจไม่มี อะไรคือความเหลื่อมล้ำระหว่างมนุษย์กับปีศาจ อะไรที่ไม่มีอยู่ในวิจัยฉันบอกฉันมา ไม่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 วิจัยฉันวิจัยฉันโอ้ไม่ไม่ไม่เอาขึ้นมา
If you're gonna continue your research in the next
โอ้ไม่ไม่ ถ้าแกอยากจะทำวิจัยต่อไปแล้วก็ต้องไปโลกหน้าแล้วนะ โลกหน้างั้นเหรอ
Do your homework first.
ทำการบ้านมาก่อนนะไอ้หนูโอ้โหยิงหัวเลย headshot ทำไมหัวไม่เป็นรูอ่ะ <laughs> เอ้า ตายหัวไม่เป็นรูด้วยหรือว่ายิงเข้าเบ้าตา
And the rest
และสุดท้าย
is silence.
มันก็จบลงอย่างเงียบงัน ขอบคุณขอบคุณ ปึ้ง เยี่ยมเท่มาก เอาไงต่อไปไหนต่อเนี่ย ดาบยามาโตะเหรอ หรือเปล่าอ๋อเก็บของก่อน อะไรก็ไม่รู้เก็บของก่อน เก้าอี้ทำลายได้อีกไหมเนี่ย ไม่ได้แล้ว ก็ไม่ บอสหลังๆก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะเนี่ย โอเคว่าเราเคยสู้กับมันมาแล้วหรือเปล่าไปข้างหน้าเจออะไร เรามาชมไปพร้อมกันเลยฮะ ไปแล้ว ลงไปเอายามาโตะ ลงไปเอายามาโตะชัวร์ๆเอาไงต่อ แล้วไงต่อ นี่ไงมาเอายามาโตะคืน จะสามารถทำให้ปิดประตูนรกได้นะ โอเค ดึง โอ้โห ต้องมีลมพัดด้วยนะพอจะดึงเนี่ย เดี๋ยวไม่เท่ นี่ไงออกมาแล้ว เรียบร้อย ประตูนรกปิดซะ เรียบร้อย ปิดเรียบร้อย ได้ของเล่นใหม่ โอ้โห มาเล่น อู้สั่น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 อีกแล้ว สั่นสั่น สั่นอะไรนักหนา โอเค ก็จบไปอีกแล้วนะฮะ ใน part นี้ นี่อู้ clear time ได้ A ฮะ Stylist Point ได้ B ฮะ Fire Orb ได้ A ฮะ โอเค ก็ part หน้าเนี่ย เราจะต้องเอาดาบ ยามาโตะไปส่งคืนให้เนโรแล้วแหละ โอเคนะ part นี้ก็จบลงไปแล้วนะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะสนุกกันนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะฮะ งั้น part นี้ผมก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะฮะ แล้วพบกันใหม่ part หน้านะฮะ See you again วันหน้า next time นะฮะทุกคน บ๊ายบาย